พามาดูวิธีการ จ่ายค่า เน็ตบ้านนะครับของ True นะครับ ผ่านแอปธนาคาร อันดับแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเหมือนว่าไม่มีจดหมายนะครับมาทางไปรษณีย์นะครับ ในส่วนของผมจะมีค่าใช้จ่ายที่โชว์มาทางข้อความ แล้วก็มันจะผูกกับแอป ในที่นี้ผมจะพาเข้าไปดูใน True Money นะครับ ผมจะไม่ได้เอ่ยถึงวิธีการติดตั้งแอปนะหมายเลขกันไว้ผูกเบอร์โทรไว้นะครับ เข้ามาที่แอปนะครับ วิธีดูค่าใช้จ่ายดูยอดนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นมาหาคำว่าเนี่ยครับ เข้ามาแล้วนะครับเนี่ยหน้าแรกนะครับเนี่ย เลื่อนดูคำว่าดูทั้งหมดนะครับกดหนึ่งพอกดหนึ่งครั้งแล้วครับเลื่อนขึ้นมา จะเห็นคำว่าหัวข้อนะครับ จ่ายบิลและบริจาคนะครับ แล้วกดคำว่าบิลทรูทั้งหมด ซึ่งในที่นี้มันลิงก์กันอยู่ทั้งหมดของเรามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ในส่วนของผมเห็นไหมครับมันจะมีหมายเลขแล้วก็มี ค่าใช้จ่ายนะครับ ของผมมัน 533 นะครับจุด93นะครับจะมี ดูยอดว่ามันเท่าไหร่หมายเลขนี้ คือเราจะเอาหมายเลขตัวนี้นะครับเพราะเรานั่งจำเราจำไม่ได้ เราจะใช้หมายเลขรหัสตัวเนี้ย ไป กรอกในแอปธนาคารนะครับ อันนี้คือดูยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้านี้ออกไปก่อนนะครับ คือยังไม่ต้องถอยกลับนะครับ คือปิดออกไปเลย เพื่อที่เราจะกลับมาดูอีกรอบหนึ่งเผื่อจำไม่ได้นะครับปิดออกไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าแอปธนาคาร ในที่นี้ผมจะแนะนำที่ผมจะพาทำคือเป็นแอปของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับตัวบนนะครับ สีม่วงๆนะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ใส่รหัสผ่าน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือก เมนู นี่นะครับ เลื่อนดูหน้านี้จ่ายบิลนะครับ จ่ายบิลเห็นไหมครับ กดจ่ายบิล นะครับ เสร็จแล้วเลือกหาหัวข้อนะครับ True นะครับ เห็นไหมครับ TRUE นะครับ True Move H Online นะครับ บิล True กลุ่ม True นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เราใส่หมายเลข เมื่อสักครู่นะครับจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้เราปิดออกไปก่อนนะครับ ปิดแล้วดูในแอป True เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับของผม เอามากรอกนะครับ ทีนี้กดตรงเงินนะครับจำนวนเงินเนี่ยมันจะโชว์เองอัตโนมัตินะครับเห็นไหมมันจะหมุนโชว์ ครับ แล้วใส่ ความจำ บันทึกนะครับผมจะเขียนว่าค่าเน็ตเดือนอะไรอ่ะอันนี้เดือน ตุลานะครับค67อย่างนี้ เสร็จแล้วตรวจสอบข้อมูลนะครับ กดตรวจสอบข้อมูลเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า To Move S Online เราชำระไปที่บริษัทนี้ ยอดเท่านี้นะครับ จากบัญชีชื่ออะไรจากของเรานะครับเสร็จแล้วถ้าตรงนะครับมันตรงนะครับเมื่อกี้เราก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยันตรงนี้นะครับข้างล่างสุดเลย บันทึกรายการโปรดไม่บันทึกเราก็ออกไปเลยนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เสร็จแล้วกลับไปหน้าบัญชีหลัก เสร็จแล้วก็ออกระบบนะครับ อันนี้คือออกระบบได้เลย ทีนี้เรามาดู ว่าไอ้ที่เราชำระไปเมื่อกี้มันยอดมันตัดให้หรือยัง ตอนนี้เรากดรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับออกถอยออกไปหนึ่งครั้งก็ได้ แล้วเข้าไปใหม่นะครับ บินทูทั้งหมด เห็นไหมครับยอด เมื่อกี้ตอนมันอยู่ตรงนี้นะครับยอดเป็น0 บาททันที คือตัดให้แล้วนะครับตัดยอดให้แล้วเราไม่มียอดค้างชำระ นะครับมันสามารถดูยอดออนไลน์ได้นะครับถ้าเรามีแอปตัวนี้ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสะดวกสบายนะครับใช้แบบนี้เลย